ในวันนี้เรามาทำบุญกัน เป็นเปลือกศาสนาท่านเป็นเปลือกเลย ในนั่งหลงไหลอยู่นั้น เป็นศาสนาพิธีด่านต้นเพื่อนอนุบาลที่สุดต่ำที่สุดด่านต้นเท่านั้นเป็นเปลือกเท่านั้นอย่าหลงไหลอยู่นั้นเหตุหลงไหลเพลินสนุกสนานอันนี้ ขอความนำคาญในพระนี่บอกความเป็นศาสนาพิธีหน่อยเมื่อพุทธเจ้าห้ามพุทธตังธรรมะพุทธเจ้าไม่มีต่ำไม่มีสูงสัพพะเรแท้ในยาในกังสุเทริสังนำทำนำสัตว์ออกจากทุกข์ทั้งนั้นเป็นธรรมเบื้องต้น ธรรมนุบาลอยู่ต่ำที่สุดหลงไหลมาหลงอะไร ตั้งใจเดี๋ยวอันนี้พวกเราสั่งมาแสดงความกตัญญูเปลือกศาสนาเล็กน้อยดูเนื้อแท้จริงๆแล้วต้องศึกษาได้ฟังได้เราจนทุกผ่านนะเราท่านเราฟัง บาปกรรมน่าสงสารที่เนี่ยเราเดินทุกผ่านขอท่านการหยุดเสร็จหยุดสอน กรรมหนักตกนรกลงจาก ในวัดของเราระวังน้องพุทธาองค์อรหันต์ประกาศตามสั่งสงฆ์เนี่ยถ้าเป็นสำนักสาขาหันเสพ ไม่เคยมีพระเด้อบริหลวงพ่อฝากวัดเราแต่อยู่เขาเขียวผักแอบเป็นไข่19 พรรษาย่างพอ20 พรรษายังต้องฝึกไปบูชาท่านสาบเอาไว้พังทั้งนั้นญาติโยมตกบ้านะ หาหอยทอดหาปลาแอบไป พวกสัตว์นรกทั้งนั้นกล้าละเมิดน้ำบูชาเนี่ยหนักจริงๆพระเถระผู้ใหญ่ยังจะหายหมดละเมิดน้ำบูชาคนรุ่นหลังอาจจะไม่ทราบเพราะเราฉลองศาลาหลวงปู่ชาธรรมาเป็นประธานมีพระเจนพระไทยพระฝรั่งพระลาวมีครบพระฝรั่งไม่ต้องเชิญไม่ต้องนิมนต์มาอย่างนั้น ก็องค์อาถรรพ์ที่สุดนาแรงเดือนมีนาที่28 มีนาแรง มีฝนชาวบ้านอยากใจถึงฝน แต่ฝนเข้ามาพรำพำ เจ้าหน้าฟ้าเขาลุก เราไม่ยอมรู้เรื่อง ชอบละเมิดน้องปู่ชาวงหลานป้าละเมิด มันจะเจริญได้ยังไงที่หายยังไงหรือญาติโยมหลายตัวที่หายยังเอวสาแข็งใจบอกเอวเพื่อสงสาร ว่าที่หายทั้งนั้น ปู่ชาองค์หานประกาศไว้ทำฝังสงฆ์ป้าละเมิดโอ้มึงนะข้าหายไปกัน เนี่ยวันนี้มาในศาสนาเป็นเถไม่เสือกศาสนาเท่านั้น ตั้งใจฟังเลยเถอะกลับไปบ้านนำติดตัวไป ไปปฏิบัติจะไปรอผ้าเดือข้าวผ้าเดือข้าวมันคิดผ้าจริงๆรอแต่เปลือกเหมือนแม่ค้าขายทุเรียน มันไม่ได้กินหรอก มันฟองเปลือกเป็นกองหิน เนื้อได้เลยมันกินไม่ได้กินน้ำท้องเสีย อันไหนพลาด แรกๆความงมแรกๆกินได้กินแค่นั้นราคา ความไม่ใช่ เนื้อเดี๋ยวต้องไปขายไปใส่บาตรไปขาย การแสดงอย่างนั้นเราก็ยังไม่เห็นเดี๋ยวดิ เนี่ยวันนี้มาผ่านเงินผ่านทองมาจากนั้นหน่อย เนี่ยมาแล้วศึกษาดีๆเนี่ยของเสียงพระเจ้าลืมไม่ได้ แล้วนะความเกิดคือพ่อของแม่ของเรา ชาวแม่ที่บ้าน ฟังให้ดีๆเราผ้าแดกข้าวผ้าแดกข้าวนะจะหาย บอกแล้วแกะเปลือกเนี่ยลูกเงาะน้ำแกะเปลือกเสียงลูกเดินแกะเปลือกเสียง หนังเขาจะแกะเปลือกเสียงทำไมแต่ทั้งเปลือกใจนะเนี่ยกลับไปบ้านแนวของเสียงเนี่ยพ่อแม่เราอย่าลืม ทางงานในสองครูบาอาจารย์ แม้จะสอนอนุบาลเนี่ยห้ามลืม ใครลืมนั่นหมดท่าเลย เรียนทั้งมหาลัยหรือมหานุบาลหรือป.4 ป.5ที่ผายที่หนึ่ง เริ่มหักคนสังคมพอให้แสงสว่างในเพื่อเหตุหมดอนาคตเลย อันนี้สามแล้วนะเกิดบุญเกิดกุศล อันนี้พระเถระผู้ใหญ่ต้องฟังด้วยลึกซึ้ง ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้จักแต่พระเถระพรรษามากอย่างมาฟัง เธอภาวนาแล้วจิตสวยที่สุดงามที่สุดวันไหนต้องจดจำไว้ครับ ถ้าเรื่องความจริงๆเนี่ยต้องผ่านพระไตรปิฎกผ่านวิสุทธิมรรค น้องโตที่สอบผ่านเป็นพระหันได้ท่านไม่เดินตัวเอง แต่ถ้าท่านเริ่มแต่ท่านไม่ล้ำโผใหญ่ๆสอน แก้ไขได้บอกเผื่อไว้ให้ แนวภาวนาวันไหนสูงที่สุดของเธอนั้น ตัวนั้นได้ให้เกิดบุญกุศลต้องเชื่อจำให้มั่นท่องจดใจหัวกะโหลกไป นั้นเกิดกุศลสัญญาที่ทำ เดี๋ยวนี้เราไปวัดวาไหมไม่ฟังธรรมฟังแล้วรู้เรื่อง ไม่ใช่มาวัดมันเสียมันไม่ใช่ บอกแล้วมันเปลือก เกิดบุญเกิดกุศลรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไงกราบพระยังไงทั้งถูกต้อง รู้จึงทั้งกลางใจพวกเรากราบปราบมันถูกที่ไหนนั่นเห็นการที่ตรงนั้น ด้านเกิดกุศล ลืมไม่ได้ อันนี้สี่งานให้เกิดความสุขให้เพื่อนฝูงเดินทางไปแย่ขนาดไหนแต่เพื่อนไม่สหาย แรกๆไม่รู้จักเม็ดแต่เขาส่งข้าวข้าวน้ำ ให้ที่พักเสียใจรับความสุขนะลืมไม่ได้ เสียยัง ด้านเกิดความง่าย การให้ความรู้ ครูบาอาจารย์สอนฐานุบาลลืมไม่ได้ให้ลืมไม่จบ จิตที่เริ่มนั้นมันจิตมันชั่ว มันต่ำ นาเดือนให้ความสุขในพระเถระต้องความจำไม่ภาวนาวันไหนดีที่สุดของเธอนั้น ต้องจำไม่ได้ดี ก็ยังเป็นโลกียะอยู่ถ้าโลกุตระไม่ต้องเตือนไม่ต้องเตือนว่าเรื่องไม่ได้ใช่ไหม เข้าถึงเนื้อหาแล้วเหมือนคนเคยกินทุเรียนนั้นไม่ต้องถามดีไม่ดีไม่ต้องถามว่าเคยกินแล้ว แต่คนเนี่ยเกิดมาไม่เคยเห็นไม่เคยกินอะไรครับอะไรครับ ฝรั่งมาวัดอิสอิอะไรครับโธ่เยอะเลยจ้ะ บอกไม่ต้องถามมาแกลองดูโอ้เวเดโกดมันบอกดีมากไม่ต้องถามแล้ว มาจังนั่งลายห่อห่อห่อโอ้เสียแต่ไม่ต้องพูดแล้ว มันล่อเข้าไปแล้วจบแล้ว นี่ถ้าเราจำเอาไว้เวลาเราผิดพลาด ภาวนาไม่ถูกคำสั่งคำสอนคำเตือนมาแล้ว น้อมมาทับทวนให้เด็กๆรอยขาวแล้วเดี๋ยวเดียว ฝรั่งว่าเป็นมนุษย์สามมันเถข้าวลักสองบ้า ครูบาอาจารย์สั่งไว้ไม่ให้ลืมพระเจ้าบอกไว้ไม่ให้ลืม วันนี้เราไม่ลืม เลยเข้าท่า เลยได้แล้ว หลวงปู่มหาบัว16 พรรษาบทวันสังวร ยังพลาด เพราะว่าหลังเท่าไหร่เกิดเพราะว่าหลวงปู่มั่นอดข้าวน้ำปุ๊บจนตามที่ ตัดเตะครบร้อย ไม่ได้ตัวนี้ได้ด้านกุศล แต่ในทางสังคมนั่นเดินเดินเสียงขวนร่างกายแย่แล้วเดินทับไม่ไหวท่านพวกเราเดินไม่ได้ ทางนี้มาเดินไม่ไหวทางหยุดเดินนะ ข้าวน้ำอดตั้ง3-4 วันเดินทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอนไม่ได้ ร่างกายไม่ไหวแต่หัวใจพอดี หลังเที่ยงคืนน้อมต้องแปะเจอกุศลครับหมด เมื่อขอบ เพียลาหายเกลี้ยง ยังไม่เตะท่านตายแล้วถามไม่ได้ถ้าเป็นจะมาไปถามดูท่านลืมไหมโอ้ยไม่ลืมแล้ว มันฝังใจแล้ว เนี่ยแดนเกิดกุศลของเราจำไว้ ส่วนชาวบ้านไปศึกษาที่ไหนทำบุญที่ไหนแล้วรู้จักบุญกุศล ต้องจำมาไว้ไม่ใช่ทางวัดว่าไม่ใช่ทางหัวใจ ส่วนวัดวาเป็นของภายนอกเพราะว่ามีธรรมนอกธรรมใน พ่อแม่บ้านเกิดเราอยู่บ้านเสียอยู่เมืองไหน แต่เกิดบัณฑิตผู้ใหญ่ๆเข้าไป รุ่งเรืองต่างประเทศต่างไหนมีเงินทองกลับมาสร้างบ้านสร้างเรือนทางบ้านหมู่บ้านส่งเงินมาพ่อแม่พี่น้องสร้างบ้านทางเรือน จะรักษาไว้ลูกคนนั้น หลานคนนี้สร้างเอาไว้เป็นอนุสรณ์เป็น ส่วนพ่อแม่เขาลืมไม่ได้ บูชาคุณ